Lecture. I would like to present again an award of 10,000 baht for another success case of TOEFL students. Okay, who's this? เพนนภาตบมือคุณเพนนภาหน่อยครับ Thank you very much. โอ้แสน where is คุณเพนนภาคุณเพนนภา Okay, how are you? 你好吗
ค่ะ
โอเคนะครับแนะนำตัวเองนิดนึงชื่ออะไรจ๊ะแล้วหนูมองไปแล้วก็มองทีวีด้วยโอเคจะยืดขาก็ได้นะเอาดูต่อจ้ะ
ก็ ชื่อเพ็ญนภารุ่งรัตกูลนะคะ
มาข้างหน้าหน่อย ชื่ออะไรนะครับ
เพ็ญนภารุ่งรัตกูลค่ะ
โอเคจบจากไหนครับ
จบปริญญาตรีจากมศวประสานมิตรอะค่ะแล้วก็ปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์
คณะอะไรจ๊ะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ
อ๋อ ก่อนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก่อนมาเรียนภาษาอังกฤษนี่ให้ตัวเองเต็ม10ให้ตัวเองเท่าไหร่ครับโอ้เด็กโทจะได้เต็ม10ได้8ได้7มาก่อนเนาะอยากรู้จากปากหนูนะฮะว่าเต็ม10เนี่ยดูได้จากความจริงออกมาพูดมาเลยฮะ
ก็หนึ่ง
อะไรนะ
หนึ่ง
อาจารย์หูฝาดไปหรือเปล่าหนึ่งใช่ไหม
ไม่หนึ่ง
สิ่งที่กำลังสัมภาษณ์ต่อไปคงเป็นประโยชน์ต่ออาจารย์นะฮะ ได้1คะแนนแล้วหนูanyway ใครได้นำมาเรียนที่นี่เอ่ย
เพื่อนนะคะตอนแรกก็ไป
โอเค
sit in หลายๆที่แต่มาที่นี่แล้วแบบไม่ได้
อ๋อ
sit in แต่ว่าบรรยากาศมันน่าเรียนนะคะ
โอเคแล้วครูดีไหม
นะคือเก่งค่ะ
โอเคแล้วก็ <laughs> อันต่อไปหนูเริ่มเรียนวิชาอะไรก่อน
เริ่มจาก TOEFL ค่ะ
TOEFL เลยไม่เรียน grammar เลยเหรอว้าว
ไม่เรียนกันมากคือตอนแรกเนี่ยด้วยความที่รีบจะสอบก็เลยรู้สึกว่าเออเรียน TOEFL เลยดีกว่า
ถูกต้อง
แล้วพอเรียนไป3 เดือนมันก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ อยากรู้มากขึ้นแล้วทีนี้ก็เลยแบบเออไปลง grammar ค่ะ
อ๋อครับ
พอลง grammar เสร็จแล้วเนี่ย TOEFL คอร์สแรกหมดใช่ไหมคะหนูก็ไปลองสอบแต่ตอนนั้นหนูรู้ตัวว่ายังไม่พร้อมแต่ก็แบบ ก็ไปลองสอบ
ดูว่าด้วยคะแนนเท่าไหร่นะ
ตอนแรกสอบครั้งแรกได้537อะค่ะ
ต่ำดีนะฮะ
<laughs> ต่ำมาก
ไอ้นี่แต่ตอนสอนก็รู้ว่าไม่พร้อมใช่ไหมแต่อยากดูว่าคะแนนเป็นยังไง
ค่ะ ใช่แล้วแบบ writing ก็ไม่ได้ซ้อมเลยคือแบบไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ
writing ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ได้สามรอบแรก
ไม่ออกสรุปรอบแรกนี่พีไม่รู้เรื่องอะไรลองมาดูนะ
ค่ะก็
แล้วรู้สึกไงหลังจากที่530กว่า ยอมแพ้ชีวิตเลยไหม
ตอน ตอน
นะชีวิตนี่ไม่คงรันทดนะฮะเราจะไปคิดอะไรมากนัก
ตอน ก็ตอนแรกรู้สึกแบบท้อท้องเหมือนกันนะคะแล้วมาดูเทปจะมีคนหนึ่งที่เขาได้547แล้วเขาสอบรอบสองเขาได้600กว่า
อ่า อ่า
ก็เลยมีความรู้สึก เราน่าจะทำได้ที่อาจารย์ชอบพูดนะคะถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราต้องทำได้
ถูกต้องถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราย่อมทำได้หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เลยเรียนอีกคอร์สหนึ่งใช่ไหมคะก็เรียนทีนี้ก็ตั้งใจมากขึ้นแล้วก็แบบ ลองดูสักครั้งแบบดูซิว่าจะได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฟังดีนะก็คือเริ่มมุ่งมั่นสุดๆแล้วนะแล้วก็ข้อสองนี่มันแตกต่างข้อหนึ่งไหมหรือเหมือนกัน
ก็คือว่ามันจะเริ่มแบบรู้กฎชัดมากขึ้นแล้วอะค่ะแล้วก็ รู้สึกว่ามันมาเหมือนมาทวนแล้วก็
มาทวนละ
ใช่มันจะแบบจะคล่องมากกว่าเดิมเยอะ แล้วคือหนูเนี่ยตอนแรกหนูจะรู้สึกเลยว่าแบบ น่าจะลง grammar ตั้งแต่แรกถ้าลง grammar ตั้งแต่แรก
ได้ยินนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่รีบลงกันมาเพราะเรื่อง TOEFL เรานี่มันเร็วมาก อีกทั้งอาจารย์วันศุกร์นะอาจารย์ introduce ของสู่ของ GMAT GRE style ใช่ป่ะ มันเร็วมากอ่ะดูต่อนะครับ
ก็คือว่าเหมือนกับโอเคเรามาเรียนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเราเข้าใจนะตามอาจารย์แต่ว่า
จะเข้าใจ
มันไม่
ไม่ซึม
เหมือนใช่มันจะไม่รู้ว่าเอ้ยจริงๆมันเป็นยังไงแล้วแบบ
ดูทำหน้าทุกข์กับนักเรียนเนี่ยทำกับอาจารย์ <laughs> อาจารย์โอเคแต่จะ kidding เห็นไม่น่าจะทุกข์ขนาดไหนฮะคำว่าไม่รู้ก็จริงไม่จริงเราก็พอรู้ แต่มันไม่ซึมซับมันไม่ซึมซาบใช่ไหม
ใช่คือมันแบบพอเรียนไปแล้วมันจะรู้สึกแบบอยากรู้จริงๆมันเวลาทำ structure อย่างเงี้ยทำไมเรายังแก้ไม่ได้
อืม มันคืออะไรไง อืม คืออาจจะรู้ว่าข้อไหนถูกผิดแต่ยังแก้ไม่ได้ แต่หลังจากเรียน structure แล้ว
ก็คือพอทำสักพักแบบ จะรู้แล้วว่าเราเอ้ยแก้ได้แล้วนะอะไรเงี้ย
อาจารย์สอนกันมากเก่งไหม
เก่งเก่งมากค่ะ
ได้ยินไหมได้ยิน
ยอมรับ
<laughs> under circumstantial constraints <laughs> เก่งทำไมเก่งอ่ะ
คือ
เพราะระดับปริญญาโทน่าฟังหน่อยนะคอมเมนต์ของเธอเนี่ยว่าเป็นยังไงนะ
ก็คือว่า อย่างตอนแรกหนูไม่รู้อะไรเลยนะคะ grammar adjective adverb อะไรเงี้ยจะไม่
อ่ะจริงหรือเปล่า
จริงไม่รู้เลยค่ะจริง
จริงเหรออืม
<laughs> คือแบบไม่รู้เรื่อง
เคสที่น่าสนใจนะ adjective adverb ยังงงๆอยู่เลยนะแล้วเต็ม10ได้หนึ่งงามมากเลยเอาสัมภาษณ์ยาวหน่อยนะวันนี้
ก็คือแบบ
เออน่าสนใจมาก
จำแบบไม่รู้เลยอะค่ะแล้วพอมาเรียนกับอาจารย์แบบตอนแรกก็แบบมาถึงวันแรกจำได้เลยว่ากดดันมากๆเพราะว่าอาจารย์มันก็จะแบบกดเยอะๆอะไรเงี้ยก็
เออดีมาก เออเออ อืม
เออลองลองไปก่อนอะไรเงี้ยก็ลองลองไปสักพักก็เริ่มแบบ มันก็เหมือนเราทำได้เข้าใจไหมเหมือนตามทันอีกก็ตอบก็ตอบอะไรเงี้ยแต่พอสักพักมันแบบเอ้ยมันไม่ใช่มันยังไม่รู้จริงๆว่าแบบมันมายังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณครับ ที่สำคัญก็คือว่าอันที่หนึ่งจุดเลยคือไม่ปรุงแต่งมีอะไรก็เรียนไปเรื่อยๆโอเคแล้วก็ไม่คิด negative ตัวเองลองดูก่อนนะฮะน่าสนใจมากแล้วก็เรียนไปเรียนมาโอเคหลังจากนั้นก็ไปสอบหลังจากที่จบคอร์สซ้ำคอร์สที่เดือนที่เท่าไหร่จึงไปสอบ
คือเดือนหนึ่งอะค่ะพอหนูหมด
เดือนเดียวเองเหรอ
ใช่หนูหมดคอร์สแล้วก็แบบภายในเดือนหนึ่งก็พยายามแบบ
ไม่เก่งมาก โอ้
ไป ทบทวนเพราะถึงเวลานั้นคือมันไม่ใช่จะมาอ่านแล้วอะค่ะ
โหคำนี้ดีมากไม่ถึงเวลาอ่านแล้วคือลุยอย่างเดียวโอเคซ้ำข้อที่สองประมาณ1 เดือนแล้วไปสอบ
ค่ะก็หลังหมดคอร์สที่สองนะคะ
อ่า โอเค
เดือนหนึ่งก็คือแบบแล้วก็ทีนี้ก็ทำโจทย์อย่างเดียวแล้วก็
ว้าว ทำโจทย์อันเดียว
ฝึก writing อะค่ะ
เอาละอยากจะทราบนะครับlistening comprehension เต็ม 30 ได้กี่คะแนนครับ จากคนที่เต็ม 10 ได้ภาษาอังกฤษ1เนี่ยก่อนมาเรียนนะครับ เต็ม 30เนเตอร์อย่าเพิ่งตบยังพูดไม่จบนะฮะเต็ม 30 ได้กี่คะแนนครับ
ได้23ค่ะ
ตบมือหน่อยครับ 23 คะแนน จากคนที่ adjective adverb ไม่รู้เรื่องคืออะไร หนูใช้สูตรวิธีอะไรอ่ะ หนูเพ็ญนภาจึงจะสามารถ improve ไปถึง 23นี่ค่อนข้างสูงนะ จากคนที่ adjective adverb ยังงงอยู่นะฮะ ใช้วิธีการอะไรมีเทคนิคอะไรบ้าง
ก็คือ
อันนี้คะแนนหนูป่ะใช่ใช่ไหมอ่า
ใช่ <laughs> ก็ทำเหมือนที่อาจารย์บอกค่ะก็คือไปฟังดูหนังฟังข่าวพยายามแบบใช้หูฟังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ฝึกบ่อย
คือ จบตะกี้ก็กินข้าวกับอาจารย์สอนที่ซิสเซอร์เขาบอกเฮ้ยทำจริง listening comprehension มีวิธีการปรับอะไรใหม่ไหมเขาว่าก็ไม่มีอะไร อยากจะฟังออกก็ฟังบ่อยๆ ฟังเยอะๆ ฟังเรื่อยๆ จบ period เขาว่าอย่าแสบมากเขาว่าอย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก อยากฟังออกก็ฟังมากๆ ฟังบ่อยๆ ในสุดดูเพนภาครับ confirm อาจารย์นุสรณ์แล้วตบมือให้อาจารย์นุสรณ์หน่อยครับนะ ฮัลโหล <laughs> โอเคก็ logic ธรรมดาอันที่สองนะครับเต็มstructure เนี่ยเต็ม 30 ได้เท่าไหร่ครับ
26ค่ะ
ตบมือหน่อยครับ 26 Have you heard that นะฮะanyway writing จาก 3 ซึ่งก็โอเคอ่ะนะเป็นเท่าไหร่ครับเต็ม 6
4.5
ตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ 4.5 คนที่อาจจะเคสนี้น่าสนใจที่สุดแล้วแต่สัมภาษณ์มาจากนะครับ adjective adverb ไม่รู้คืออะไร จาก 10 ให้ตัวเอง 1 นะฮะทำไมหนูจึง improve ได้เร็วขนาดนั้นมีวิธีการอะไรบ้างในการจำ structure โอเค ที่หนึ่งก็คือต้องเรียน structure กับอาจารย์ โอเค
ก็มาทวนบ่อยๆแล้วก็พยายามตอบอะค่ะแล้วก็
ถามจริงใจอยากรู้จริงถามจริง grammar อาจารย์ได้ช่วยหนูคะแนนสูงขึ้นไหมครั้งแรกที่หนูสอบแต่ structure ได้กี่คะแนนเอ่ย
19
ตบมือให้ดรบูลครับ 19 Have you heard that 19 พูดไปเลยครับ 26 นะฮะแสดงว่าส่วนวิชาของอาจารย์ grammar น่าจะมีส่วนมากๆ มีไหม
มีเยอะมากค่ะเพราะว่าคือหนูเรียนที่นี่ที่เดียวหนูไม่ได้เรียนที่อื่นเลยก็คือแบบในความรู้สึกหนูก็คือแบบความ
เอาดูต่อวันนี้เป็น what a good evening session for me okay
<laughs> ก็คือว่าภาษาอังกฤษที่หนูมีก็คือของอาจารย์ล้วนๆอย่างเงี้ยแล้วแบบจากที่หนูไม่รู้ว่าแกมมาจริงๆมันมีอะไรบ้างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็แบบมาจัดเหมือนแบบมันรู้ไปเลยอะค่ะว่าเนี่ยคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไร
เห็นไหมที่อาจารย์เคยบอกว่าครับยิ่งไม่รู้เรื่องยิ่ง